สวัสดีค่ะ Good morning everyone พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ พี่ญาญ่าเป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็รัวเลยลิ้นพี่ญาญ่านะ แล้วก็ทำระบบ TSW Intergrowth นะคะ วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันว่าเราจะเป็นไปตามความเชื่อนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่มาฟังย้อนหลังด้วยนะ วันนี้เราจะเป็นไปตามความเชื่อ วันนี้พี่ญาญ่าไลฟ์มาถึงวันที่ 21 แล้วนะคะ เย้ปรบมือให้ตัวเองเก่งมากนะคะ สวัสดีค่ะนิตยา สวัสดีค่ะ คนสวยหุ่นดีมากเลยนะคะ เห็นแล้วออกกำลังกายเก่งมากนะคะ วันนี้นะคะเราจะเป็นไปตามความเชื่อ ทุกคนมีความเชื่อหมด ทุกคนมีความเชื่อทุกคนนะคะ เราต้องเลือกเชื่อในด้านดี บางครั้งเราเลือกเชื่อในสิ่งที่ไม่ดีมันก็เกิดขึ้นกับเรา อย่างบางคนเชื่อว่าเฮ้ยเงินแม่งโคตรหายากเลยว่ะเขาก็หาเงินยากหาเงินด้วยความลำบาก แต่ถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อนั้นใหม่ว่า โห เงินโคตรหาง่ายเลย เงินอยู่บนอากาศหยิบจับง่ายนะถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อแบบนั้น เราก็จะหาเงินง่าย เราก็จะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของเราง่าย ทุกคนเป็นไปตามความเชื่อ บางคนเชื่อว่า ในชาตินี้ฉันคงเป็นโสดจนตายอ้าวคุณก็ไม่มีวันที่จะมีคู่ หรือบางคนเชื่อว่าโอ้ยความรักจริงไม่มีในโลกนี้ คุณก็จะไม่เจอคนที่รักคุณจริง คุณก็จะเจอคนที่รักแป๊บๆแล้วก็ทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราจะเป็นไปตามความเชื่อของเรา เราพูดสิ่งไหนออกมา พูดสิ่งไหนออกมาบ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆมันจะกลายเป็นความเชื่อ จิตใต้สำนึกเอาไปนะเอาไปเก็บไว้แล้วก็รับทราบว่าเฮ้ยต้องทำให้มันเป็นจริง ต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ เพราะว่าเจ้านายของเราชอบแบบนี้บางคนนะคะเชื่อว่าตัวเองเกิดมานี่ไม่รวย ก็จะไม่รวยตลอดชาติ แต่ถ้าบางคนเชื่อว่าฉันเกิดมาเพื่อความร่ำรวยนะคะเราจะมีโอกาสรวย เราจะเป็นไปตามความเชื่อของเราค่ะ อย่างเช่นบางครั้ง เราไปเปิดบิลกับแบรนด์นี้ใช่ไหมเปิดบิลกับแบรนด์นี้มา เราเชื่อว่าเราจะต้องสำเร็จได้ เราเชื่อว่าเราขายสินค้าได้ เราก็ขายได้ เราก็สำเร็จได้ แต่ถ้าเราไปเปิดบิล แบรนด์นี้มาเราบอกว่าเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้อะฉันไม่เก่งเหมือนเขาฉันพูดไม่เก่ง ฉันไม่กล้าออกมาไลฟ์ฉันไม่กล้าออกมาไลฟ์ขายของ ฉันไม่กล้าออกกล้อง ฉันไม่กล้าคุยกับคน คุณก็จะไม่สำเร็จนะคะ ต่อให้คุณเปลี่ยนไปนะขายอีกแบรนด์หนึ่งคุณก็จะเป็นเหมือนเดิม เปลี่ยนมากี่ครั้งก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราเชื่อในด้านดี เชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าทุกสิ่งสนับสนุนเรานะคะ สิ่งไหนที่เราคิดว่าเราเชื่อแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ให้เราจงเชื่อ แต่ถ้าสิ่งไหนแล้วเรานะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ เราก็ไม่ต้องไปเชื่อมัน เปลี่ยนเป็นความเชื่อใหม่ อย่างที่เราคิดว่าเงินปัญหายากเราก็เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนว่าเงินหาง่าย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน หรือบางคนบอกว่าอุ้ยหาเงินมาก็ใช้หนี้หมด เราก็เปลี่ยนใหม่ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ หรือเราบอกกับตัวเองว่าฉันน่ะมีแต่คนรักคนชอบคนสนับสนุนให้เราเชื่อแบบนี้นะคะให้เราเชื่อในด้านดีสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราไม่ควรไปเชื่อหรือไปฟังหรือไปคิดตามให้เราเลือกเชื่อแต่ถ้าเราเห็นบางสิ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นด้านบวกได้เป็นเชิงบวกได้นะคะแค่เราตีความใหม่เราตีความใหม่ถ้าเราตีความแล้วเกิดความทุกข์แสดงว่าเราไปผิดทางแต่ถ้าเราตีความสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราใหม่และมันรู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกดีอ่ะแสดงว่าเรามาถูกทางตีความถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตีความที่มันเป็นด้านดีให้กับเราเท่านั้นถ้าเรานะคะ มาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะเราทำงานมาเยอะแยะแล้วเรารู้สึกว่าทำไมยังมันไม่ใช่วันของฉันสักทีถ้าเรารู้สึกท้อหรือถ้าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อนะคะให้เรากลับไปเริ่มต้นฟังวันที่1ใหม่นะคะมหากาพย์21วันของครูสิทธานะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราท้อเราเหนื่อยเราหมดพลังแบบเนี้ย ให้เรากลับไปเริ่มต้นข้อ day 1ใหม่แสดงว่าเราขาดการรักตัวเองขาดการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเรารู้สึกว่าเราหมดคุณค่าในตัวเองให้เรากลับไปขอโทษตัวเอง เพิ่มพลังให้ตัวเองให้เรากลับไปขอบคุณร่างกายขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอโทษตัวเองแล้วก็นะคะให้พลังตัวเองสวัสดีค่ะที่ตีมาสวัสดีค่ะนะคะให้เรานะคะขอโทษตัวเอง ขอบคุณตัวเองใหม่จนเรารู้สึกปิติจนเราหัวใจซาบซึ้งจนเราหัวใจพองโตชมเชียร์ตัวเองหน้ากระจกทุกวัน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 จนเราเห็นคุณค่าในตัวเองการที่เรานะไม่กล้าออกมาทำบางสิ่งบางอย่างหรือไม่กล้าแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนเพราะว่าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเรารู้สึกว่าเรามันไม่เก่งแสดงว่าเราหมดคุณค่าในตัวเองเพราะฉะนั้นสร้างคุณค่าของเราขึ้นมาด้วยการที่เราขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกายขอบคุณสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วมันสำเร็จถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆเราก็ขอบคุณนะเรายังสามารถทำสิ่งนั้นได้เราต้องทำสิ่งนี้ได้เช่นกันเราทำได้ทุกคนทำได้เราก็ทำได้นะขอบคุณตัวเองชมเชียร์ตัวเองฉันนี่มันสุดยอดฉันเก่งมากเลยเราออกมาไลฟ์นะคะแล้วเราไลฟ์จบแล้วเรารู้สึกว่าสุดยอดมากเก่งมากเลยชมตัวเองไม่มีใครชมก็ช่างแต่ให้เราชมเชียร์ตัวเอง มอบความรักให้ตัวเองเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองมากขึ้นเราชมเชียร์ตัวเองมากขึ้นเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองเราจะกล้าความกลัวจะหายไปเมื่อไหร่ที่เราเกิดความกลัวแสดงว่าเราหมดคุณค่าในตัวเองไปสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยการปลุกพลังตัวเองปลุกพลังตัวเองชื่นชมตัวเองจากหัวใจชื่นชมเราเก่งอุ้ยเรามีสมองอัจฉริยะนะเราสวยขึ้นนะเราพัฒนาขึ้นเราเรียนรู้ได้อีกชมเชียร์ตัวเองอย่างนั้นแหละชมเชียร์จนเราเกิดความสุขจิตใต้สำนึกรู้สึกอิ่มเต็มหัวใจฟูหัวใจพองโตเราจะกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเราจะกล้าขึ้น เราจะไม่อายความกล้าของเราจะเพิ่มมาความเหมือนกับที่ใครที่ได้ไปแคมป์กับครูสิตา จะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยครูให้เราสร้างพลัง ให้เราปลุกพลังด้วยการเต้นเต้นเหมือนกันค่ะนะคะเราเต้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนอิริยาบถทำให้ตัวเองตื่นเต้นทำให้ตัวเองมีความสุขคือกระฉับกระเฉง active ตัวเองขึ้น มันก็จะทำให้เรานะคะมันจะทำให้เรามีพลัง เมื่อไหร่ที่ใครที่เต้นบ่อยๆบ่อยๆรู้สึกเราเศร้าเราเหงาเราแบบ หมดพลังอะลุกขึ้นมาเต้นเปลี่ยนอิริยาบถเต้น 3-4 เพลงเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขขึ้นแล้ว หรือเรารู้สึกเศร้าเรารู้สึกไม่ดีอะเราออกจากตรงนั้นแล้วไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวมันสามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้ มันสามารถทำได้ การที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์ออกจากความเศร้า มันอยู่ที่เราตัดสินใจว่าเราจะเลือก สร้างความสุขให้ตัวเอง หรือเราจะเลือกนะคะกอดความทุกข์ให้กับตัวเอง ถ้าเราสร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ เราก็จะดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ วันนี้นะคะขอให้เราเลือกเชื่อในด้านดี เลือกเชื่อในสิ่งที่นำพาชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้ทุกคนกล้าในด้านดี ขอให้ทุกคนลุกขึ้นมานะคะสร้างพลังให้กับตัวเองให้เรามีความสุขเพื่อครอบครัวของเราคนที่เรารักรออยู่นะคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆในตอนเช้านะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่จ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องแนวบาย